วันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 23.37 น.เมื่อกี้ ได้มีการคุยกันในห้องไลน์ พูดถึงหุ้น delta เลยจะมาอธิบาย อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ตรงที่ลูกศรแดงชี้ นั่นคือ ราคาหุ้น หลุดแนวรับ จะเกิดสัญญาณขาย กฎมีว่าให้ขาย เมื่อ เกิดสัญญาณขาย แล้วไม่ขาย จึงทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก เพราะตรงนั้น คือยอดดอยพอดี ในกราฟ เป็นการหลุดแนวรับครั้งแรก ส่วนตรงลูกศรสีน้ำเงิน เป็นการหลุดแนวรับ ครั้งที่สอง หลังจากหลุด มีการลากเส้นแนวรับรอ ตรงเส้นสีน้ำเงิน สุดท้าย ก็หลุดแนวรับ ซึ่งถ้าพูด เป็นลักษณะว่า เป็นแนวรับถัดไป ก็ย่อมได้ ฉะนั้น ตรงลูกศรสีน้ำเงิน ราคาหุ้นหลุดแนวรับ จะเกิดสัญญาณขาย กฎมีว่าให้ขาย ถ้าไม่ขาย ก็อาจเกิดความเสียหายได้เช่นกัน ทีนี้มาที่ลูกศรสีล่าสุดของวันนี้ เป็นการหลุดแนวรับ ครั้งที่สาม ราคาหุ้นหลุดแนวรับ จะเกิดสัญญาณขาย กฎมีว่าให้ขาย เส้นสีดำ คือเส้นแนวรับ ถ้าตามกราฟ จะเรียกว่าแนวรับที่สองก็ว่าได้ ราคาหุ้นหลุดแนวรับ จะเกิดสัญญาณขาย กฎมีว่าให้ขาย ถ้าไม่ขาย อาจเกิดความเสียหายได้เช่นกัน หน้านี้ เป็นการบอกถึงราคาหุ้น หลุดแนวรับแล้วหุ้นจะลงไปไหน ก็คือลงไปที่ แนวรับถัดลงมา
จะอยู่ ต่างๆแล้วก็
กราฟนี้เป็นการลากเส้น trend line
เจอส้มที่รสชาติเด็ด
อีกเส้นหนึ่ง
เออนี่ของที่เริ่มที่
หลังจากวันนี้ delta ได้หลุดแนวรับครั้งที่3จึงได้มีการหา แนวรับถัดลงมา หรือจะเรียกว่าแนวรับที่3อีกครั้งก็ได้
มีอะไรบ้าง
เส้น trend line ชี้ที่ 404
จุดเกิดตอนที่สี่อยู่ที่ศาสดา
ทีนี้
ก็จะ
มาพูดถึง ราคาหุ้น ที่อยู่ในกรอบเส้นสีน้ำเงินและสีดำ
แบบนี้
ตรงนี้ ขึ้นลงขึ้นลง เป็นเหมือนลักษณะ อยู่ในกรอบ เรียกว่าไซด์เวย์ หลักการก็คือเมื่อราคาหุ้นลงมา ถึงแนวรับ
เออ ตอนนี้ไม่กินเลย
กฎมีว่าให้ซื้อเราก็ซื้อ แนวรับ ให้ดูที่ ฐานเทียนและหางเทียน
อยากกินไม่เลย
เมื่อซื้อที่แนวรับแล้วขึ้นไปเจอแนวต้าน แนวต้านดูที่ หัวเทียนเพราะฉะนั้น
เหลือ
ถ้าอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ลงมาซื้อขึ้นไปขาย ลงมาซื้อขึ้นไปขาย
จะ เมาไปแล้วก็บอก
กลับมาดูที่หน้าหนึ่ง หัวเทียนไส้เทียน ทำหน้าที่ เป็นแนวต้าน ฐานเทียน หางเทียนทำหน้าที่เป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นเมื่อหุ้นลงมาถึงแนวรับแล้วก็ซื้อ หมายถึงว่าหุ้นลงมาถึงฐานเทียนและหางเทียน เมื่อราคาขึ้นไปถึงแนวต้าน หมายความว่า ราคาขึ้นไป ที่หัวเทียน หรือที่หัวไส้เทียน เราก็ขาย
เออได้แล้วข้าวคือเผ็ดร้อนสี่เลย
พูดถึง trend line เมื่อกี้มีพี่ๆถามหา หน้าที่ 45
แนว
อันนี้เอาไว้ดูคร่าวๆก่อน ถึงเวลา
ก็แบบ
จะมา แนะนำวิธีการลากเส้นให้ดูอีกครั้ง ขอบคุณครับ